Keytrue
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม The Crew กับวู้ฮู้ใน part ที่ 2 นะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็โดนเพื่อนบังคับมานะครับว่าให้ cast ให้ดูด้วย โอเค จัดไปครับ บอก cast นานๆนะฮะไม่รู้ว่าจะนานหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในหน้าของแผนที่นะครับ แผนที่เกม The Crew นี้ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะฮะมันเป็นแบบ Open World ก็จริงแต่มันไม่ค่อยกว้างนะฮะดูไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ กูเล่นมาตั้งนานอ่ะได้คือแค่นี้ได้แค่นี้แหละ นะฮะเราสามารถซูมเห็นรูขุมขนนะฮะ นี่ครับนี่ซูมเข้าไปถึง นี่น่าจะเป็น ทะเลทรายนะฮะโอ้โหแม่งแบบ ละเอียดมากครับ โอเค เนี่ยเราซูมได้ฮะนี่โอ้โหแบบซูมหนึ่ง เห็นยันขน มอยเซอร์เลยฮะ <laughs> ขนมอยเซอร์ นะครับนี่ รถผมอยู่นี่ครับนี่ครับเห็นทุกอย่างนะฮะ แล้วก็จะแสดงพวกคนออนไลน์นะครับ เช่นคนนี้นะฮะ นี่ แสดงว่าอยู่ไหนบ้างนะ เดี๋ยวก่อนไหนวะ เปิดมายังเนี่ย โอเค นี่ครับเขากำลังวิ่งอยู่นะฮะมันจะแสดง นะครับน่าโอ้โห แม่งชนได้เลยน่านี่มัน GTA ชัดๆนะจ๊ะ ประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมเลเวล20 เรียบร้อยนะครับ ผมจะไปทำการ อัปเกรดรถนะฮะ เป็นอะไรวะ P อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ เวอร์ชั่นไม่เขาเรียกว่าคาร์ดปะไม่รู้เหมือนกันนะฮะ คืออัปเกรดให้มันเป็นแบบขั้นสูงกว่านะครับ เหมือนซื้อรถใหม่มากกว่านะครับ ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า รถผมจะรูปร่างเป็นไงนะ ผมก็ไม่รู้หรอกเนี่ย mark เอาไว้เนี่ย โอ้ยมึนกับแผนที่เหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเรากด X4 ไปครับ ผม mark แผนที่ไว้แล้ว เจอนั่น มอฮู
Hey, Alex.
เจอกันนั่นพอดีเลย
How are you holding up?
Well, I'm busting my ass to pay a psychopath's debts.
0.6 ไมล์
I'm pissed about Harry, and I really, really need a shower.
กำลังตรงมาทางนี้ด้วยอย่าง รวดเร็วด้วย
I've been in this car for days.
ออกไปนู่นนะ
You've got more work to do. Check your map and stay on mission.
เฮ้ย
Zoe out.
เย็บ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  อ๋อ โอ้ shit ไอ้สัสเอ้ยใจเย็น โอเคนะฮะ เกือบไป เกือบไปแล้วบอกให้เลยครับคือแบบว่าเพลงเมื่อกี้เป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับไม่รู้เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเมื่อกี้โดนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดโดนผมก็จะตัดเสียงออกไปนะฮะ นะพูดติดๆขัดๆอีกแล้ว ก็คลิปที่แล้วอันที่จริงผมถ่ายครบนะฮะถ่ายไปเยอะกว่านี้นะแต่ว่าโดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลงนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วนี่เป็นการขับ รถที่ดุเดือดมากนะฮะเสียดายมากเลยไม่เป็นไรหรอกเนาะ โอเค ก็ตอนนี้ก็ขับไปนะครับ ว้าว อย่ามัวรอช้านะแจ๊ กลับไปเลยครับผมชอบมุมมองนี้นะครับมันขับแล้วมันสะดวกดี นะครับเดี๋ยวตามนี่แหละฮะ เวลาชนแล้วมันแบบสนุกสนานนะนี่เป็นอีเวนต์พิเศษนะครับ ตามทางเราจะสามารถใช้ได้นะฮะซึ่งอันนี้มันให้เราขับซิกแซกนะฮะซึ่งอาจจะไปโดนรถคนอื่นได้นะจ๊ะ โปรดระวังด้วย <laughs> โอเค อันตรายครับ มา โอ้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  ให้เราขับนะครับ ซิกแซกไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมคงจะไม่ได้เหรียญแล้วเอ้ยหรือว่าได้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  อ๋อ fuck ไม่ได้ครับ คือถ้าเกิดได้เหรียญมันจะเพิ่มความสามารถของรถเรานะให้มันเทพขึ้น นะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า โอ้โห มีคนด้วยเป็นไง คนชนไม่ได้นะเจ๊ นะครับชนไม่ได้จริงๆนะดู เขาไม่ได้หลบเก่งนะเขาคือเขาชนไม่ได้จริงๆนะครับเดี๋ยวผมลองชนดู ลอง เดี๋ยวนะ เนี่ยสมมติเราขับ เอ้ยแต่เขาทำได้เหมือนนะ คือชนยังไงมันก็เนี่ย มันก็จะเด้งออกนะครับ เราก็เลยไม่สามารถชนได้นะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นสีสันนะครับเพราะเกมรถส่วนใหญ่จะไม่มีคนเดินแถวนี้หรอกนะ ผมว่ามันเป็นเกมที่แหวกแนวพอสมควร วันนี้ต้องขับอย่างนี้ เอ้ยแต่มุมมองนี้มันก็ดูง่ายเดี๋ยว <laughs> มุมมองเมื่อกี้ดูยากกว่าเยอะเลย นะ แมนจะนะไปไหนวะเนี่ย เราถึงที่ อัปเกรดแล้วครับ ตอนนี้ขอไปทำการ ไปที่เสานั่นก่อน ไม่รู้ไปเอาไปทำไมนะฮะ โอเคกดปุ๊บ เหมือนทำการแบบ จุดท่องเที่ยวหรือว่าเช็ค อะไรสักอย่าง เนี่ยเป็นเมือง ดูดีนะ ใช้ได้อยู่ ฆ่าแม่งเลยดิแม่ขอบคุณ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันน่าสนใจ อยู่ไหนวะเสียงไอ้รถไข่วะ กดตัว M ก่อน ไม่กดตัว M ที่น่าสนใจอ่ะมีป่ะ นี่ครับ จุดที่เป็นวงกลมเหมือนแจมสัญญาณนี่ก็คือ จุดที่เราต้องไปค้นหานะครับ จะเป็นการค้นหาซากรถหรือไม่ก็ทำให้แผนที่เราดูแบบไม่ต้องขับไปแล้วก็เปิดแมปนะคือแบบ ไปถึงที่นั่นปุ๊บมันก็ เปิดแมปให้เลยอ่ะเปิดในวงกว้างให้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นไง ชับขับตรงไป มีชื่อตำรวจ อู้ ดีเราอยู่นิ่งๆเดี๋ยวก่อนนะ ถูกแล้วแม่งมีเครื่องบินด้วย ขับตรงไปเดี๋ยวเราย้อนกลับมาแล้วกัน ภาพอาจจะกากหรือไม่ก็ไม่เทพก็ยังไงก็ว่ากันไปนะครับ การ์ดจอผมก็เล่นได้อะเล่นได้ลื่นด้วยแบบ ปรับสูงสุดนะครับลื่นด้วย ดีมากเอ้ยผมว่ามาทางผิดนะเนี่ยบอกให้เอ้ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว นะครับสังเกตที่แผนที่นะครับขวามือของคุณจะมีเสียงดังปิ๊งปังปิ๊งปังนะฮะให้เราขับรถตามไปนะครับ ในจุดที่มันเป็นขอบเห็นไหมมันจะเป็นการชี้ทางว่าให้เราไปทางไหน โน่นไปนะครับแต่เราต้องขับเลี้ยวซ้ายนะครับ ทางรถไฟแม่งเลย ปึ๊บปึ๊บไปว่ากันถึงแล้ว ขอมองก่อนมันคืออะไร นี่ไงเจอแล้ว นี่คือการเปิดแมป เป็นจานดาวเทียม โอ้โหรถนี่เละบอกเลย นี่ครับ จะบอกทุกมุมตึกนะเราสามารถขี่ขึ้นไปบนตึกได้นะครับไม่ใช่แล้วแฟนแล้วเราก็สามารถตีลังกานะฮะ กระโดดตีลังกาได้ <laughs> ก็ไม่ใช่แล้วก็เวลาออกตัวเราสามารถยกล้อออกตัวได้เลย <laughs> นั่นมันเลซิตี้ไม่ใช่ไหมโหนี่ครับมันจะบอกทุกอย่างเลยว่าที่ไหนเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าแมปก็จะเปิดได้แค่นี้ครับนี่แค่นี้ โหย เปิดประมาณแค่นี้ครับมีสนามบินด้วยเนาะเบียวโคตร ภารกิจจบแค่นี้ไปต่อ <laughs> กลับไปทางเดิมครับ เห็นไหมครับแผนที่มันจะ mark อยู่ข้างบนนะเป็นเส้นๆกากๆครับ นั่นคือแผนที่เกมอื่นจะเป็นแบบเป็นเส้นทางแบบ ชี้เป้าอยู่ตรงถนนเลยเว้ยมันจะทำการบังวิวเรานะครับ เราจะ ดูยากขึ้น อุ้ยแม่งมีรถคันอื่นอยู่ไกลด้วยเมืองใหญ่วะเนี่ย ไปถึงนะครับ แมน โอ้โห เฮ้ยเราไป จะละ เข้าไปเลย อย่ามัวรอช้า มา อันนี้รถลุยเขานะ ขับได้ smooth มาก รถลุยโดยเฉพาะเลยนะครับ เฮ้ยเยส ลงใหม่แล้วลงรถใหม่วะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าลงรถตัวเมือง <laughs> ดูหรูหราขึ้นเยอะ ขอกินน้ำก่อนนะดูครับรถสวยไหม โอ้ยโย เยี่ยมไปเลย นี่รถผมครับ เดี๋ยวเรา จะมาเช็คนะครับในการ ทำอะไรกดโอเคเหรอไม่อะ น่ากดโอเค เราสามารถ นี่ครับเดี๋ยวเราไปอธิบายตรงช่วงนู้นก่อนละกัน กดไปตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการ มันจะเป็นให้เราซื้อนะครับซื้อพวกรถนะครับ ซึ่ง เห็นคาร์ตรงนี้ไหมครับตรงนี้ฮะ วันคาวันอะไรสักอย่าง แล้วก็เป็นอันนี้จะเป็นของปลดล็อกเลเวล10หรือเปล่าปะวะ นี่เลเวล10นะครับ เนี่ยเลเวล20ไม่รู้ว่าปลดล็อกเวลอะไรแล้ว ปลดล็อกเวลอะไรบ้างนะครับ ลิ้นมันชอบพันกันว่ะ <laughs> ไม่รู้เป็นไร นี่ก็คือรถที่เราจะสามารถซื้อได้นะฮะ น่า นี่ครับสามารถซื้อได้แต่ราคาค่อนข้างจะแพง 70,000 อย่างนี้แสนกว่าอย่างนี้นะ ดูได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ อัธยาศัยของคุณเลยนะครับ แรกๆจะรถจะไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าเล่นไปนานๆนี่แบบ รถสวยมากครับ อันนี้เราสามารถซื้อได้เลยนะคือสามารถซื้อได้เป็นเงินแคชนะกับดอลลาร์ธรรมดาหรือว่าซื้อ2อันก็ไม่รู้นะแต่ผมมีดอลลาร์เงินซีซีอยู่100,000อ่ะมันแจกมาให้นะ แล้วก็เงินดอลลาร์เงินในเกมก็เก็บเอง <laughs> คือจะเอาวันนี้ให้มันตันก่อนถึงเวล40อ่ะ นี่30 40นะตันประมาณสัก50นะ โอเคเดี๋ยวเราต้อง buy เรายัง buy ไม่ได้ฮะ นี่ครับอันนี้รถ คันแรกเรา นี่ครับ กดอัปเกรดได้ชึบ โอเคคุณต้องการจัดการเลยไหม เปลี่ยนรถครับไม่ได้อัปเกรดมันเปลี่ยนรถ ดูสก่อนดู อู้เย็ดอย่างรอบอกให้ นอสามโอ้ย E 330โคตรแรงบอกให้ คือแบบใช้ได้เลยอ่ะ นะเดี๋ยวเราดูสุดนี่ครับการแต่งรถนะฮะเปลี่ยนสีได้ 5,000 เหรอวะ <laughs> แพงอยู่นะ เปลี่ยนสีรถแพงอยู่นะ เพราะผมชอบสีฟ้าอุ้ยเย็ดลายอย่างสวยบอกให้ บอกทุกคนนะตอนเนี้ยเราดูได้นะฮะดู ข้างหน้าข้างหลัง อุ้ยลายสวยมากเอ้ยชอบว่ะ อ๋อ นอ อันนี้ซื้อไม่ได้เว้ย เรื่องรถยังไม่ถึงไง เบาะรถครับผมนี่มันมาถึงข้างในฮะ เบาะรถดูสังเกตจะมีลาย <laughs> คุณจะสามารถเพลิดเพลินในการแต่งรถได้เลยนะครับซึ่งเสียเงินไม่กี่บาทก็แต่งรถได้ขั้นเทพแล้วนะครับ แต่งสีแต่งอะไรก็ว่าไป นะผมไม่ค่อยเน้นการแต่งรถนี่ครับ สามารถเปลี่ยนได้เลยครับอุ้ยเย็ด นี่หล่อหล่อจริง อันนี้หล่อมาก อู้นี่ก็หล่อเหมือนกันอะ โอ้เชิดโอ้ อันนี้จะเป็นแค่กระโปรงรถเฉยๆหรือเปล่า โอ้ยอย่างเท่บอกให้ บอกเลยฮะ14เอาอันไหนดีวะ มันเหมือนออโตบอทเลย <laughs> มันเท่มากเลยอะ ก่อนนะ ผมชอบอันเนี้ยเอ้ยผมชอบอันเนี้ยใหญ่ๆดูดิ <laughs> อ๋อนี่ครับสามารถซื้อเลือกเอาว่าจะเอาเงินแคชหรือว่าเงินในนี้ เนี่ยเอานี่ในนี้ดีกว่า <laughs> มึงแต่งแล้วกูแต่งเลยอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้เป็นส่วนกระโปรงหลังนะครับ มี14แบบนะครับก็แล้วแต่ กระเป๋าตังค์ของเรานะครับข้างหลังก็ไม่ค่อยจะอะไรมากมายนะ ผมชอบอันเนี้ย แต่งแม่ง ผ่านเงินแม่งเลยให้มันไส้ ไม่มีเหรอ ยังไม่มีนะฮะนี่ก็ยัง ล้อแม็ก อ่าฮะ ล้อผมไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ดูกระจกข้างยังมีคิดดู <laughs> ไอ้เหี้ย อุ้ย เยอะอยู่ อ๋อ นอไอ้เทอยู่ ก็ช่วงช้อปปิ้งนะช้อปปิ้งง่ายๆกับ IceSeed Gamer นะจ๊ะ นะเอ้ยผมชอบอันเนี้ย จัดไปผมชอบอะไรที่มันหรูหรานะเงินกูจะหมดแล้วเนี่ยพระเจ้าช่วย นี่ก็เปลี่ยนได้ฮะ โหแม่งมี20แบบอะ เอาไปเหอะ บอกให้ แบบเรียบง่าย แบบมีลายนะ แบบระบายความร้อนด้วยถึงจะไม่เกี่ยวอะไรก็ตามนะแค่นี้พอละก่อนที่เงินผมจะหมด <laughs> อันนี้เป็นเช็คตัวเครื่องนะฮะ เนี่ยครับมันจะถอดไปทุกชิ้นส่วนนะครับแต่ตอนนี้ ผมไม่มีการ์ดเหลือแล้วมันต้องไปแข่งเอาแข่งกันแล้วก็ไปเอาการ์ดมานะครับ ซึ่งรถคันนี้ยังไม่เคยแข่งมันก็เลยไม่สามารถดูได้นะฮะ ก็ปล่อยแม่งอย่างนั้น เนาะเดี๋ยวเอ้ย ประตูอยากได้ประตูรถใหม่ โอ้ยอย่างเท่ สามารถออกได้เลยครับ เดี๋ยวเราออกไปแจ้งคนอื่นดีกว่า no เอ้ยแต่ข้างหลังแม่งไม่ค่อยสวยแต่ข้างหน้าสวยอย่างเดียว ว้าว สวยมาก เกมนี้ซื้อมาวันพ่อพอดีนะครับก็คือแบบวันพ่อก็ไปห้างมา เซ็นทรัลนั่นแหละ เซ็นทรัลชั้นบนนะครับเซ็นทรัลบางนาชั้นบนครับโปรโมทร้านแม่งเลยนะฮะถึงจะไม่ได้ค่าโฆษณาเลยก็ตาม นะ
The South 510 faction, the Crocodiles, is available for selection.
ราคา
Choose a new faction, or stay with your existing one.
เท่าไหร่วะ 799 บาท 800 ครับ ซึ่งใน Steam จะเป็นราคาอยู่ที่ 1,490 บาทนะครับ ซึ่งแม่งโหเจ็บปวดมากครับ ผมเลือกเป็นทีมเดิม นะ สามารถเลือกทีมได้นะฮะโอเค ทีมนกนะฮะทีมนก <laughs> นกฟินิกซ์ ก็ใครสนใจไปซื้อเกมนี้ก็ไปนู่นนะเซ็นทรัลชั้นบนนะครับซึ่งแต่ร้าน Keytrue น่าจะยังไม่ขายกันนะครับ นะมันเป็นเกมที่ราคาแพงอยู่ นะ ก็ซื้อร้านนั้นก็เขาก็จะแถมเกมให้อีกเกมหนึ่งก็เป็นเกมเก่าๆแต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ ไปแจ้งกันได้นะครับเซ็นทรัลบางนาชั้นบนนะครับอยู่ตรงข้างๆสวนน้ำครับร้านสีดำๆชื่อร้านอะไรไม่รู้ นะ เกมวันนี้จะมาโชว์การแข่งรถนะครับกับผู้เล่นคนอื่นนะครับ เมื่อถ้าเราโชคดี ดูรถดิ โอ้ยรอ บอกเลย เหยียบเท่าไหร่วะ เสียงยังเพราะ แรงขึ้นนะแรงขึ้น เหยียบประมาณ100 กว่าๆฮะ ระเดระนาดบอก เล่นแม่งให้หมดตอนนี้ แมนยาฮู ขอชนหน่อย ทดสอบการชนนะ <laughs> ไม่ใช่พลาดเอง แมน นี่ไงกันชนเนี่ย กันชนผมแข็งแกร่งนะเว้ย ยาฮู ฮู้ฮู้ฮู้ โอเค ตรงนี้เป็นที่แข่งรถนะเป็นสี จะสามารถแข่งได้ตอนประมาณเวล15นะครับ เปล่าวะ กดแม่งเลยฮะ เราจะมาดูกันว่าจะมีคนเข้ามาแข่งรถกับเราหรือเปล่า โอ้ยากเว้ยแข่งยากอยู่ ช่วงนี้ไม่มีคนแข่งรถเลยเหรอวะ โอ้จอร์ด แค่เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมหาห้องเจอแล้วกันนะน่าจะยากอยู่น่าจะนานพอสมควรนะ ครับเดี๋ยวเจอกันที่สนามแข่งรถกันได้เลยโอเคไปเลยวู้ฮู้
All units, a dangerous driver is just... Lose the cops.
Dispatch, I've got him. We're back on the target.
โอ้ my god ชิบหายแล้วชิบหายแล้วตำรวจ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 อย่าทำผม
Roger that.
อย่า
I don't have eyes on the target.
ตำรวจตำอย่าอย่าเอ้ยอย่าช
I have the target.
นแม่งเลยเฮ้ย
We are back in pursuit.
โหตำรวจแม่งโหดมากเจ้าช่วย
Read you loud and clear.
นี่ เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาข้างหลังเลยเฮีย หลบไปหลบไปหน่อยฮะ
Re-engaging pursuit.
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
Heard and understood.
นี่มัน GTA หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหไปละ yes yes โอ้โหแม่งตามมาแบบติดๆนะครับนี่มัน GTA ชัดๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูจะไม่โดนจับโดนจับแล้วเสียเงินนะเนี่ยโดนเลยเนี่ย
Target is now heading
ไม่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  ไม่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 ไปแล้ว
due south.
10-4.
โว้ย โอ้ เฮ้ยเมื่อกี้มันทำได้นี่หว่ามันกระโดดข้ามได้เนี่ย ตอนนี้เรากำลังหนีตำรวจนะฮะเราไม่ได้เล่นด่านอะไรสักอย่างเลยหนีตำรวจอย่างเดียว ย่าวู้ วู้เว้ยป้าหลบหน่อยสิพี่ แหม
Got the target spotted driving west. That's west. He's ghosted, Control. The target's
นะเราหนีตำรวจพ้นละ อีก 5 วิ 5 วิเร็วเร็ว
out of sight.
That's a 10-4.
เร็วเร็ว
Continue to patrol.
ยาฮู
He's giving us a slip, Control.
Copy that. Heads up to all units. Suspect has evaded capture.
โอเคฮะ แม่ เมื่อกี้เป็นการสาธิตในการหนีตำรวจนะฮะซึ่งตำรวจจะอยู่แถว เมืองนี่แหละครับอุ้ยโอ้โห ขับตามแม่งเลย อยู่แถวเมืองนะครับก็ถ้าใครไปชนกับจ้าเอ๋เลยอะไรยังไงก็เตรียมวิ่งหนีได้เลยนะครับ มาถึงคราวตายของท่านแล้วอะไรเงี้ย แม่ นึกชนแม่งเลย <laughs> เละเป็นขี้เลย โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำ อะไรบางอย่างก่อน ไม่ทำดีกว่านะ มันดึกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมต้องไปนอนซะแล้วแหละ นะครับ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ก่อน นี่ภารกิจอะไรครับ เฮ้ยผมสงสัยมาก เฮ้ยทุกคนขอตัวไปทำก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตภารกิจหนึ่งภารกิจนะครับ ซึ่งแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ แหมลืม mark ซะด้วย นี่ภารกิจอะไรวะ เฮ้ย แมน คือแบบว่าผม หาห้องแล้วนะครับแต่มันไม่มีเว้ย ก็เลยต้องตัดใจเอาเป็น part หน้าแล้วกัน ห้องของ PVP นะเป็นโหมด PVP คือเล่นกับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยแข่งกันอ่ะ รับรองว่าเละอ่ะ บอกเลย นี่ไงเกือบแล้ว ผมสงสัยว่าไอ้นั่นมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน คือไม่เคยทำอ่ะเนี่ย โอ้ยโอ้ย <laughs> เบ็ดเกินตัวอุ้ยใครอ่ะไปดูดีไปดูดี ดูสิวะ แหม ให้อารมณ์สุดๆนะครับ มันจะอ้อมไปไหนไกลวะเฮ้ยนี่กูมาที่ไหนอยู่เนี่ย ใบหนึ่งดอกครับ นะ ผมไอ้นี่ไว้ผมแกล้งชนแบบเพื่อจะได้มันๆอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยตำรวจมาแล้ว แผนที่แดงๆ อ้าว <laughs> อยู่คนละข้างเลย มีทางลัด
All units, a 911 call cites a reckless driver in the vicinity.
โอเค
Be on the lookout.
มันคืออะไรครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
Copy that.
ไอ้เจ้าเนี่ยมันคืออะไร อะไรอะ คืออะไรวะ ตามไปนั่นไปนั่นไป อ๋อมันเป็นวงแดงๆอย่าให้มันมาชน เร็ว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 รีบไปรีบไปรีบไปโอ้แดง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 เถือกเลยแดงเถือกเลยแดงเถือกแดงเถือกแดงfuck เนี่ยได้ <laughs> เนี่ยได้ประมาณนี้แหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็คงจะจบ รายการเพียงแค่นี้แล้วกันนะ จอดให้สวยนะจอดให้สวย ครับ นี่ครับหน้าคนขับนะฮะมีหนวดมีเครานะครับ ครับคลิปนี้ก็ คงจะขอตัวลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมกันได้เลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้